ป้ายขอบคุณผู้ใช้บริการและข้อความชี้แจงลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ บิ๊กซี เอ็กซ์ตร้า สาขาสุขาภิบาล 3 ให้ไปใช้บริการ บิ๊กซี สาขาอื่นแทน หลังหมดสัญญาเช่าพื้นที่ โดยจะเปิดให้บริการวันสุดท้ายในวันที่ 15 กันยายน 2567 ขณะที่บริเวณภายในห้าง ก็มีการแขวนป้ายเสนอโปรโมชั่นลดราคาสินค้าส่งท้ายสูงสุด 80% แต่บรรยากาศการจับจ่ายค่อนข้างที่จะเงียบเหงาและร้านค้าที่เป็นพื้นที่เช่าก็ทยอยขนสินค้าออกบางส่วนแล้ว ผู้ประกอบการขายเสื้อผ้าภายในห้างระบุว่าเช่าพื้นที่รายเดือนในการขายสินค้า เมื่อทราบข่าวว่าบิ๊กซีสาขานี้จะปิดตัวลง ก็ปรับตัวเตรียมที่จะนำสินค้าไปขายที่ตลาดนัดแถวบ้านแทน
ก็ขายมา2 ปีก็ทราบข่าวก็ล่วงหน้าเดือน2 เดือนแล้วเนาะแล้วก็พอรู้ข่าวก็ต้องหาที่ขายใหม่ก็ไปขายแถวบ้านแค่นั้นใกล้ๆไม่ได้ลงทุนเยอะ
อืม
อะไรประมาณนั้นเป็นตลาดใช่
ผลกระทบ
ผลกระทบก็คือต้องย้ายที่แน่นอนแค่นั้นเองประมาณนั้นครับ
แต่ก็ไม่ได้สะท้อนยอดขายอะไร
แต่ยอดขายก็เราก็ไม่ได้คาดหวังมากทุกวันนี้ขายของมันก็เงียบอยู่แล้วมันโดนออนไลน์ตีประมาณนั้น
โดนอีคอมเมิร์ซโดนออนไลน์เข้ามาตี
ก็อีคอมเมิร์ซตีใช่ประมาณนั้น ก็ทุกห้างก็ เขาก็ต้องปรับตัวหมดทุกวันเนี้ยห้างก็เดี๋ยวนี้ก็เห็นขายของกินซะเยอะ
ขณะที่พนักงานประจำ บิ๊กซี เอ็กซ์ตร้า สาขาสุขาภิบาล 3 บอกนะครับว่าตอนแรกเกิดความกังวลใจเล็กน้อย แต่ทางผู้บริหารก็ไม่ได้ทอดทิ้งพนักงาน และมีข้อเสนอให้ย้ายไปทำงานที่สาขาอื่นๆแทน แต่ก็ต้องยอมรับว่ากระทบเรื่องการเดินทางมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่ก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามข้อเสนอของทางห้าง
แต่นี่ก็สองจิตสองใจว่าตัวเองก็ยังมีงานทำเพราะว่าภาระก็เยอะ
อืม
ก็เลยบอกว่าเลือกที่จะไปก่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆก็จะขอเขาโยกย้าย
อืม
มามินิแล้วแต่ เพราะว่ามินิเขาก็ต้องเป็นทุกอย่าง
อืม
เขาก็บอกว่าถ้าจะไปมินิก็มาสอนงานกับพี่เขาได้แคชเชียร์
อืม
จัดเรียงก็ไปหาพี่เขาได้เลย เพราะว่าเขาเต็มใจสอนทุกอย่าง
อืม
เขาบอกว่าเขาไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง คือมีบางคนก็ไม่ไปต่อก็แล้วแต่
สำหรับ บิ๊กซี เอ็กซ์ตร้า สาขาสุขาภิบาล 3 เป็นคาร์ฟูร์สาขาแรกในไทย เปิดเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2539 ก่อนที่จะเปลี่ยนมือเจ้าของ จนกลายเป็น บิ๊กซี ตั้งแต่ปี 2560 ถึงปัจจุบัน